เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมประชุมชี้แจง ภารกิจของสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชนค่ะ
ที่วัดตรีรัตนารามเขตเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีเข้าร่วมการประชุมชี้แจงภารกิจของสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชนโดยมีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยประชาชนที่สนใจเข้าร่วมประชุมกว่า 30 คนด้วยสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชนหรือบจท.จัดตั้งขึ้นตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินเมื่อปีพุทธศักราช 2554 และฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตรา 7 แห่งพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวกำหนดให้สถาบันมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินการเพื่อให้เกิดการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืนรวบรวมข้อมูลที่ดินให้เป็นฐานข้อมูลที่ดินของประเทศตลอดจนดำเนินการเพื่อให้เกิดการใช้ที่ดินอย่างเหมาะสมคุ้มค่าและจัดสรรให้เกษตรกรและผู้ยากจนได้ใช้ประโยชน์อย่างทั่วถึงและจัดตั้งธนาคารที่ดินอันมีรายละเอียดโดยบจท.ได้ดำเนินโครงการต้นแบบการบริหารจัดการที่ดินแบบครบวงจรมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจนผู้ประสงค์จะใช้ประโยชน์ในที่ดินกลุ่มองค์กรชุมชนหรือเครือข่ายชุมชนดังนั้นจึงมีการดำเนินการตามภารกิจของบจท.ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายขององค์กรจึงมีการประชุมเพื่อรับฟังข้อเสนอชี้แนะดังกล่าว